ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่13กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับกับเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางก็ไปตาม FC พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่4กับ5นะครับก็มาทุกนอยนะครับ สำหรับ4ก็มา45นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็มา40นะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็มา51นะครับสำหรับ5นะครับในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับแล้วก็มา14แล้วก็15นะครับเข้าทุกนอยเมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูด3กับ4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น3นะครับก็จะมี03นะครับ31นะครับ32แล้วก็36นะครับสำหรับเด่น3สำหรับเด่น4ก็จะมี04นะครับ41 42แล้วก็43นะครับสำหรับเด่น4สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับเด่นๆก็จะมี643นะครับ432 731นะครับแล้วก็014นะครับแล้วก็404นะครับแล้วก็เบิ้ลก็จะมี33 44 11 22นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่13นะครับกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ